ตู้ทึบซิ่งเพลาเดิมจะเฟี้ยวแค่ไหน ไปชมกันเลยครับ รถที่ว่าเป็นเพลาเดิมเนี่ยแบกกันได้แบบชิลๆสบายๆทั้งสวยทั้งซิ่งทั้งบรรทุกได้พร้อมใช้งานพร้อมเฟี้ยวเลย สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับโปรทุกไหนครับนี่เลยที่เห็นกันอยู่เลยนี่ผมภูมิใจนำเสนอมากตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นแม็กเพลาเดิมนะครับ REVO ห้ารูของโปรเลยนะฮะของโปรเนี่ยผลิตเองทำขึ้นมาเองเลยนะครับจะเห็นได้เลยชัดๆตรงนี้นะฮะเราเขียนกันเลยนะครับว่าโหลดสองตันสองตันนี่คือข้างละสองตันนะครับรับน้ำหนักได้เนี่ยข้างละสองตันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับรถที่ว่าเป็นเพลาเดิมเนี่ยแบกกันได้แบบชิลๆสบายๆไม่ต้องห่วงเลยว่าล้อมันจะแตกจะพังจะรั่วจะดุ้ง เรารับประกันครับสามปีนะครับตลอดการใช้งานสามปีเนี่ยนะฮะถ้าใช้งานไปวันใดวันหนึ่งล้อเกิดแตกเกิดรั่วเกิดบินเกิดอะไรขึ้นมาเราเนี่ยเปลี่ยนใบใหม่ให้เลยครับอ่าเรามั่นใจขนาดนั้นเลยนะครับเราเปลี่ยนใบใหม่ให้เลยตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นตัวก้านยกสีทองไหมอ่าขอบเนี่ยจะเป็นขอบสิบห้าใส่กับยางบรรทุกมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี พี่ๆชาวบรรทุกเนี่ยเขารู้กันอยู่แล้วรู้ใจอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นตัวนี้เป็นยางตัวนี้นะครับคือถึกทนบวกกับล้อเราเข้าไปด้วยเนี่ยมั่นใจหายห่วงเลยครับใช้บรรทุกงานกันได้เนี่ยสบายหายห่วงยาวๆและที่สำคัญนะครับล้อเราเนี่ยเป็นสีทองไหมแล้วและล้อหน้าเนี่ยจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ล้อหน้าเนี่ยก็เป็นตัวทองไหมเหมือนกันเขาเรียกว่าตัว ที อี ที่เราเรียกกันนะ ที อี หยอดแดงนะครับตัวน็อตล้อเนี่ยก็เป็นตัวสีแดงนะครับทำให้ดูแบบดูขึ้นขึ้นมาเลยอ่าดูตัดกันล้อด้านหน้าตรงนี้นะฮะเป็นขอบสิบห้าแต่คันนี้เขาเรียกว่ามีความประหยัดอยู่ในตัวประหยัดยังไงครับดูนะครับยางยางตัวนี้เป็นสเปคที่ว่าออกมาจากโชว์รูมเลยนะครับก็คือเป็นยางตัว สองศูนย์ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า คือลูกค้าเนี่ยเปลี่ยนแค่ตัวล้อนะครับเปลี่ยนล้อเนี่ยใช้ล้อขอบสิบห้า แล้วยางเนี่ยก็ยังใช้ยางเดิมที่ออกจากศูนย์มาเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยางใหม่เลยมันเสียดายครับยางออกมาจากศูนย์เลยดูเส้นเนี่ยยังดีอยู่เลยพี่ยังไม่ได้วิ่งงานเลยแบบนี้ประหยัดเฟี้ยวด้วยแล้วเนี่ยมาดูนะดูเต็ม นะครับขอบสิบห้าแบบนี้ก็เฟี้ยวแล้วครับประหยัดด้วยช่วงล่างนะครับคันนี้ก็คือเสริมแหนบสิบสองบินนะครับข้างละห้าแผ่นบวกแหนบกอดอีกข้างละหนึ่งแผ่น นะครับแล้วโช้คอีกสี่ต้น ขอบอกเลยคันนี้สบายๆเลยสองตันครึ่งสามตันวิ่งสบายๆชิวๆและที่สำคัญนะครับคันนี้ก็คือเขาจะมีนี่ที่เราเห็นสีแดงๆตรงนี้เขาเรียกตรงเตงอ่าเขาเปลี่ยนตรงเตงซึ่งเวลาเปลี่ยนตรงเตงแล้วเนี่ยมันจะทำให้ทรงรถเนี่ยดูตูดโด่งขึ้น เหมือนที่ว่าทรงตอนนี้กำลังฮิตกันเลยเขาเรียกว่าหน้าทิ่มตูดโด่งอ่าข้างหน้าเนี่ยก็เป็นล้อสิบห้าล้อเล็กข้างหลังเนี่ยเป็นล้อสิบห้าเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นรอบวงเนี่ยมันจะหนาขึ้นมาอีกหน่อยมันจะทำให้ตูดเนี่ยดูสูงขึ้นหน่อยนึงบวกกับการที่พี่เขาเนี่ยเปลี่ยนตรงเตงนะครับแต่ตัวที่มันยาวขึ้นอีกหน่อยทรงมันก็เลยจะแบบซิ่งซิ่งเฟี้ยวเฟี้ยวนะทั้งสวยทั้งซิ่งทั้งบรรทุกได้นะครับพร้อมเลยพร้อมเลยพร้อมใช้งานพร้อมเฟี้ยวเลยแล้วก็เรื่องของ การออกรถนะครับ ออกรถพร้อมช่วงล่าง ออกรถคอกรถตู้ทึบ หรือไม่ว่าจะเป็นรถห้องเย็นนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นี่ที่เบอร์นี้ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเสริมแหนบเฉยๆเปลี่ยนล้อเป็นยางทำเพลาลอย หรือว่าจะออกรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ก็ปรึกษาเราได้มีหมดนะครับ เรามีทีมงานมีพนักงานคอยให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ตั้งแต่ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับ โทรกันเข้ามาได้เลย ผมฝากรถเฟี้ยวๆคันนี้ไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เผื่อมีรถคันหน้าเฟี้ยวๆ แปลกๆ สวยๆ แบบไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้กับผู้ชมได้ชมกันอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
I know you feel where I'm coming from, regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none.